วันนี้ตลาดสุดท้ายนะครับลานจอดรถถึงเนี่ยผ่านโรงเรียนไปอีกหน่อยนึง ยาวเหยียดแล้วครับตอนนี้ไม่มีที่จอดแล้ว ไอ้ตรงหน้าโรงเรียนนี่จอดเต็มไปหมดแล้วนะครับ คนที่จะมาก็ ทำใจหน่อย ตลาดสุดท้ายนี่คนเยอะจริงๆ ให้ดูเอานะครับนี่ ไม่มีที่จอดหมดแล้ว ท้องถนนรถก็เต็มแล้วนะครับตอนนี้ ไม่มีที่จอดชลบต้องทำงานหนักนะครับวันนี้ ข้างทางเต็มไปด้วยรถ จอดทั้งสองข้างนะครับตอนนี้ ตลาดสุดท้ายของปีนี้นะครับตลาดแจมป๋องบ้านด่าน ตลาดสองแผ่นดินนะครับ ถึงแล้วนะครับ ตั้งแต่นี้ไปโซนนี้ไปก็จะขายของกันละ สิบล้อสวนทางมาไปไม่ได้แล้วครับตอนนี้
เออล็อกคอ คุณมาเลยเก๋จุดจุด
ดูเอานะครับเสื้อผ้าเยอะแยะ โซนนี้จะเป็นโซนขายเสื้อผ้าชุดมงนะครับปีใหม่ใกล้เข้ามาละ สวยๆทั้งนั้นนะครับนี่ ไปว่าขนขาวเส้นหนึ่งว่ะ หมวกสวยๆนะครับนี่ นี่ มองดูตัวเองอีกรอบหนึ่ง
น้องไม่ต้องใส่กางเกงใส่กระโปรงแบบนี้ใส่เธอก็มีกระโปรงนะเธอ
นี่นะครับชุดโบราณ มีเยอะแยะครับให้เลือกเอา ส่วนโซนนี้เป็นโซนเครื่องเงินนะครับนี่ เครื่องเงินแค่ร้านเดียวจากนั้นก็เป็นชุด เสื้อผ้า สวยๆเยอะแยะนะครับนี่ นี่เสื้อผ้าเด็กนะครับนี่ นี่เป็นลายคนแก่ คนเยอะนะครับวันนี้ ตลาดสุดท้ายของปีนี้แล้วครับ นี่นะครับ ส่วนมากจะเป็นเสื้อผู้หญิงเสื้อผู้ชายก็มี ดูเสื้อผ้าเสร็จเราจะพาทุกท่านวนเข้าไปใน ตลาดที่เขาขายของกันนะครับนี่อันนี้คือขายชุดม้งแต่ข้างในยังมีของกินของใช้ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
<laughs> นี่นะครับนี่ ชุดสวยๆ เมื่อกี้เจอคนรู้จักก็เลยทักทายกัน อาจจะสายหน่อยนะครับผมพยายาม จับให้นิ่งที่สุดละ ก็ใครที่เข้ามาดูแล้วก็พยายามกดให้หน่อยนะครับแล้วก็ติดตามดูให้จบนะครับ
แล้วปอซ้ำวัว
อาจจะยาวสักหน่อย กลับมาดูต่อนะครับนี่ แต่มันจะสะท้อนแสงหน่อยนึง ชุดเครื่องเงิน ส่วนนี่เป็นของพวกเด็กๆนะครับนี่ มีหลายหลากสี แต่ปีนี้โซนสีแดงนี่จะมาเยอะนะครับนี่ นี่ข้างในเสื้อผู้ชายสวยๆ ถึงปากทางเข้านะครับเข้าในตลาดที่เขาขายชุด ไอชุดไทย พวกเครื่องเครื่องนุ่งห่มอะไรนะครับ แต่ของโซนลาวยังยังไปไม่ถึงเดี๋ยวไปถึงโซนลาวจะจะถ่ายให้ดูเรื่อยๆนะครับ คนเยอะนะครับทีนี้ เต็มไปหมดแล้วนี่ เข้ามาในโซนนี้จะเป็นเครื่องเครื่องนุ่งห่มเครื่องเสื้อผ้า ชุดดิ้นลายนี้สวยๆครับ มันจะมีสไตล์โบราณ แล้วก็พวก สไตล์ใหม่ๆนะครับนี่ รถพ่วงก็สวนกันนะครับตอนนี้ รถพ่วงจอดข้างหน้าสวนกัน รถไปไม่ได้แล้ว โซนนี้เป็นโซนไก่ชนนะครับนี่ ก็ขออภัยนะครับถ้าใครได้เข้ามาในกล้องด้วย ตั้งใจจะถ่ายให้เห็นทุกคน เข้ามาจริงๆแล้วตอนนี้เดินเข้ามาละ สังเกตดีๆนะครับว่าใครเป็นใคร ให้สังเกตดีๆนะว่าคนเยอะจริงๆนี่ เดินสวนทางสวนไปไปมามา พ่อค้าแม่ค้าก็โกยเงินเอาเรื่อยๆนะครับตอนนี้ สังเกตดีๆนะครับนี่ลูกค้าเยอะแยะเลยนี่ วันนี้เป็นวันสุดท้ายของปีครับกับการใช้จ่ายเงินของพี่น้องชาวม้งของเรา เพราะ วันเสาร์นี้ก็ปีใหม่ม้งแล้วครับ วันนี้หนุ่มสาวก็มาจ่ายครับมีชุดนี่ ชุดกีฬาก็มีชุดมี คริสต์มาสต้อนรับคริสต์มาสก็มี นี่ครบครับครบ จะไม่บรรยายนะครับให้ดูเอา พี่น้องฝั่งสปป.ลาวก็มาเยอะนะครับนี่ รองเท้านะครับ
สิบบาท โอ้สิบบาท
นี่โซนของกินนะครับนี่ เริ่มมีมาละ ขาลงนะครับลงน้ำโขงละ ประมาณร้อยเมตรก็ถึงน้ำโขงแล้วนะครับนี่ สวัสดีพ่อค้ารูปหล่อ ใครที่ผ่านกล้องก็ขออภัยด้วยนะครับพอดีเราจะถ่ายนานๆ ถ่ายยาวๆหน่อย ติดแล้วครับตอนนี้จราจรติดแล้ว ไม่สามารถเดินผ่านได้แล้วตอนนี้ ติดแล้วครับตอนนี้คนเริ่มทยอยเดินเข้าเข้าออกเต็มไปหมดแล้ว
ท่านเห็นทางเดินของปลวกที่มีปลวกเดินผ่านท่านโรยยาผงลงตามทางเดินของปลวกที่มีปลวกเดินผ่านปลวกจะนำเชื้อยานี้เข้าไปในรังจะทำให้ปลวกตายที่รังอย่างแน่นอนทีเดียวครับเราขายเพียงชุดละยี่สิบบาทสามชุดห้าสิบบาทครับ
ใครที่ยังไม่มาก็มาครับแต่อาทิตย์หน้าเริ่มอาทิตย์หน้าไปก็ไม่ค่อยมีคนละ เพราะนี่เป็นอาทิตย์สุดท้ายของปีที่เขาต้องใช้จ่ายกัน ซื้อเสื้อผ้าเล่นรอเล่นปีใหม่นะครับนี่ ถึงโซนของลาวแล้วครับตอนนี้ แต่ผมยังไม่ไม่แวะของโซนลาวนะครับแวะโซนของคนไทยก่อน ไม่รู้ลูกสาวกับแม่มันไปไหนแล้ว หากันไม่เจอแล้วครับตอนนี้ ใครที่ยังไม่ได้ไก่ไม่ได้อะไรก็เข้ามาเอานะครับนี่ โซนนี้จะเป็นโซนพวกขายพวกของกิน ไก่อบเหนียวเหนียว สตรอเบอรี่นะครับ คนเยอะจริงๆพี่น้องพี่น้องม้งลาวเยอะแยะแล้วครับตอนนี้ ถึงริมโขงแล้วนะครับตอนนี้ เดี๋ยวจะแวะถ่ายริมโขงให้ดูนะครับตอนนี้ นี่ครับแม่น้ำโขงนี่เรือแล่นจอดตรงนี้ เรือขนของข้ามฝั่งลาว ฝั่งนู้นเป็นฝั่งสปป.ลาวนะครับ
มาเลยค่ะแอปเปิลถุงละห้าสิบบาทแอปเปิลห้าสิบบาทสาลี่ก็ห้าสิบบาท ลูกค้าเดินตรงมาได้เลยนะคะถุงละห้าสิบบาทห้าสิบบาทนะคะ
นี่ซาเล้งครับซาเล้งขนของ
ถุงละห้าสิบบาทมากันเลยค่ะมะพร้าวน้ำหอมบ้านแพ้วนะคะมะพร้าวน้ำหอมบ้านแพ้วนะคะ
ใครสั่งซื้อของอะไรแล้วก็ต้องให้ซาเล้งเป็นคนลากออกไปครับเพราะตอนนี้รถเข้าออกไม่ได้
ลูกละสิบบาทค่ะลูกละสิบบาทเลยจริงๆนะคะลูกละสิบบาทนะคะลูกค้าเดินตรงมาได้เลยค่ะลูกค้าเดินตรงมาได้เลยนะคะ
โซนนี้โซนพวกขายพวกผัก ขายส่งนะครับ ไม่ได้ขายปลีกนี่ขายส่ง
เออเออ
เดินวนไปวนมา เดี๋ยวเราจะแวะไปโซนประเทศลาวด้วยนะครับ มีพ่อค้าแม่ขายอยู่ฝั่งนั้นมาขายของด้วย ออมสินนะครับนี่
ได้ค่ะขายเพียงถุงละห้าสิบบาทแอปเปิ้ลก็ห้าสิบบาทสาลี่ก็ห้าสิบบาทลูกค้าเลือกมาได้เลยค่ะ
ของสิบบาทสิบบาท อันนี้น่าจะเป็น ขนมจีนของฝั่งลาว ถ้าใครที่เข้ามาก็ต้องผ่านจุดนี้นะครับต้องลงทะเบียนตรงนี้ก่อนพี่น้องฝั่งสปป.ลาวนะครับ อ่านป้ายเอานะครับนี่ โซนนี้จะเป็นโซนของพี่น้องฝั่งสปป.ลาวนะครับ มาตอนนี้พวกของป่าก็หมดไปแล้ว เหลืออยู่หมูป่านิดหน่อยนี่หมูป่า ส่วนนี้ก็มีครับนี่ ตัวเม่น กวางก็มี นี่เม่นครับนี่ เม่นเป็นตัว
ไอ้ไอ้จันก็ใจ กิโลบัวก็อยู่ไอ้ก็ไอ้ผู้ใจทุกอย่างเลยกิโลสองร้อยจ้า
ตอนนี้เรานั่งเป็นจุดละเรานั่งเป็นจุดแล้วเราจะ ถ่ายให้ทุกคนเห็น นั่งนิ่งๆแล้ว ถ่ายคนเดินผ่านไปผ่านมา นี่ดูทีครับแม่ลูกคู่นี้สวยอยู่ อืม เปลี่ยนมุมนะครับ ตอนนี้เราหันกลับไปอีกด้านหนึ่ง เปลี่ยนมุมถ่าย มากันแล้ว โซนข้างหน้านี่เป็นพวกโซนผลไม้นะครับนี่ ผลไม้จะยาวไปถึงตรง ที่พี่เสื้อแดงเดินมานะครับ ผลไม้ โซนนี้โซนขึ้นบนบนดอยนะครับในนี้โซนก็ขาตอนขาเข้า บนลานจอดรถนะครับ ก็ขอจบการ ก็ขอจบแล้วนะครับนี่ ก็ถ่ายยาวมากแล้วยี่สิบนาทีละ ก็ดีใจนะครับที่ทุกคนเข้ามาดูจนจบ แล้วกลับมาดู คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ